ตอนนี้ขบวน 447 จากสุราษฎร์ธานีปลายทางสุไหงโกลก ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี ต่อจากขบวน 447 ซึ่งออกไปไม่นานก็เป็นขบวน 85 ต้นทางจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีนครศรีธรรมราช กำลังเข้าสู่ชานชาลาที่ 1 ของสถานีรถไฟสุราษฎร์ธานี ต่อจากรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 1 สองตู้สุดท้ายเป็นรถนอนปรับอากาศชั้นที่ 2 จะตัดที่สุราษฎร์ธานีครับ
สถานีสุราษฎร์ธานี
เดี๋ยวรอสับเปลี่ยน ตู้สำรอง ทางที่สถานีได้กล่าวไว้นะครับ 2 ตู้สุดท้ายครับเดี๋ยวจะทำการสับเปลี่ยนตัดไว้ที่ทางที่ 2 ของสถานีสุราษฎร์ธานี ตัดตู้เป็นเรียบร้อยครับ นี่เป็นรถนอนเสริม ของขบวน 85 ครับ ต้นทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี พ่วงมากับขบวน 85 86 นะครับ 2 ตู้ด้วยกัน เมื่อขบวน 85 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีไปแล้ว อาจจะมีรถจักรสับเปลี่ยน มาลากตู้นอนนะครับตู้นอนเสริมเก็บไว้ในทางที่ 2 ตามที่กล่าวไว้ครับ เดี๋ยวรอขบวน 85 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีก่อนนะครับ ปล่อยขบวน 85 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานี 7 นาฬิกากับอีก 1 นาที ชานชาลาที่ 2 ของสถานีสุราษฎร์ธานี ขบวนรถรวมที่ 490 จากสถานีคีรีรัฐนิคมปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี กำลังเข้าสู่สถานีปลายทางสุราษฎร์ธานีครับ เมื่อขบวน 490 มาถึงสถานีสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้ว อาจจะทำการตัดหัวรถจักร มาทำการสับเปลี่ยนรถนอนเสริมของขบวน 85 ที่จอดไว้ในทางที่ 1 นะครับ ต่อขบวนเรียบร้อยก็เอาไปไว้ในทางที่ 2 ครับ ริ้วขบวนรถ 2 ขบวนนี้ก็มาไว้หลังขบวน 489 นะครับ ส่วนหัวรถจักรก็ไปต่อกับริ้วขบวน 489 เช่นเดิม สับเปลี่ยนเสร็จแล้วครับในยามเช้าของสถานีสุราษฎร์ธานีในทุกๆวัน เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับว่ามีขบวน 778 มาหรือเปล่าในวันนี้ วันนี้มีขบวน 778 ด้วยครับ ขบวน 778 กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี มีรถจักรพ่วงท้ายด้วยครับริ้วแปลกประหลาดอีกแล้วขบวน
นี้ขบวน 778 กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานี
วันนี้ขบวน 167 จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีกันตัง ได้รถจักร GA 4546 นะครับ จอดรอหลีกขบวน 778 อยู่ ตอนนี้ขบวน 778 เข้าสู่ทางที่ 5 ของสถานีสุราษฎร์ธานี เดี๋ยวเราเดินไปดูขบวน 778 ในวันนี้กันนะครับ รถจักรประกบหน้าท้ายเลยนะครับริ้วขบวน 778 ในวันนี้ หาโมเมนต์นี้ได้ไม่บ่อยนักนะครับ เช้าวันนี้ถือว่าโชคดีเลยทีเดียว วันนี้ได้ทำการเปลี่ยนเวรพนักงานนะครับที่สถานีสุราษฎร์ธานี ส่วนขบวน 167 ที่จอดในทางที่ 1 ตอนนี้ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้ว 7:44 นาทีครับตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพ ขบวนที่จะผ่านสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพขบวนต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศขบวนที่ 39 ครับ จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี ไม่ได้มาสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพมานานนะครับ ตอนนี้สถานีมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยครับ เบื้องต้นนั้นก็คือตัวอาคารของสถานีนะครับได้ทำการปรับปรุงและก็ทาสีใหม่นะครับ ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเลยนะครับ สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ที่ได้รับการ แปลงโฉมใหม่นะครับ ทาสีทำความสะอาดนะครับ พื้นชานชาลาครับ แล้วก็ตัวกระถางของสถานีรถไฟนะครับ กระถางต้นไม้ ดูสบายตานะครับ สะอาดสะอ้านนะครับ ไม่ได้มานานครับ เปลี่ยนไปเยอะมากจริงๆนะครับ วันนี้ขบวน 778 ครับ มีงานสับเปลี่ยนที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านทุ่งโพนะครับ ก็ได้โอกาสนะครับที่จะมา รอดูขบวน 778 นะครับทำการสับเปลี่ยนตู้คอนเทนเนอร์ ที่สถานีรถไฟแห่งนี้นะครับ
ไปเลยนะ ไปเลยพ่อ ไปเลยนะ ไม่ต้องหมอบเลยนะ มีอะไรหมอป่ะ มีอะไรหมอป่ะ โอเคโอเคโอเค เอา ครับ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  ครับครับครับ
7:59 นาทีครับขบวน 778 เข้าสู่ทางที่ 2 ของสถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ
ขบวน 778 นะครับ ตัดรถจักรแล้วมารับรถคอนเทนเนอร์ที่จอดในทางที่ 3 มานับกันนะครับว่ารับที่ทุ่งโพจำนวนกี่คัน เดี๋ยวจะ ดึงจากทางที่ 3 แล้วถอยมายังทางที่ 2 เพื่อมาต่อกับริ้วขบวน 778 ตอนนี้ขบวน 778 นะครับ รับรถที่ทุ่งโพแล้วกำลังถอย เพื่อต่อกับริ้วขบวน 778 ที่จอดในทางที่ 2 นะครับ ย้ายมาที่สถานีมะลวนกันนะครับ ขบวน 778 กำลังผ่านสถานีมะลวน ดูกันนะครับว่าจะยาวแค่ไหนกัน มีรถจักรพ่วงท้ายเป็นของแถมด้วยครับ ผ่านมะลวนไปอย่างรวดเร็วขบวน 778
9:07 นาที อยู่ที่สถานีรถไฟคลองไทรซึ่งห่างจากสถานีรถไฟมะลวนไม่มาก สถานีคลองไทรอยู่ระหว่างสถานีรถไฟมะลวนและสถานีรถไฟท่าฉาง ก่อนหน้านี้ได้ทำการปรับปรุง ชานชาลาใหม่ครับ ตอนนี้ได้ทำการ
ทำชานชาลาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมให้บริการ บรรยากาศรอบๆของสถานีรถไฟคลองไทรครับ วันนี้อากาศดี แดดออกเปรี้ยงเลย ก่อนหน้านี้ภาคใต้นะครับ ฝนตกหนักเป็นอย่างมากนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เห็นผมออกไปถ่ายนักเท่าไหร่นะครับ ฝนตกหนักมากจริงๆครับ วันนี้เราจะมาดูรถไฟสักสองขบวนเป็นการปิดท้ายที่สถานีรถไฟคลองไทรคือขบวน 40 จากสถานีสุราษฎร์ธานี ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนนี้ออกมาจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับ และขบวน 445 จากชุมพร ปลายทางชุมทางหาดใหญ่ ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับว่าอยู่ที่ไหนแล้ว แต่ปกติคู่นี้จะมาเจอกันที่คลองไทรเป็นประจำนะครับ ผมก็เลยมาดักรอที่สถานีรถไฟคลองไทรสถานีเล็กๆนะครับ เงียบๆนะครับ จอดแค่ 2 ขบวนเท่านั้นก็คือขบวน 445 ชุมพร ชุมทางหาดใหญ่ และขบวน 446 ชุมทางหาดใหญ่ ชุมพร ขบวน 40 จากสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอนนี้จอดรอให้ขบวน 445 ซึ่งกำลังเข้าหลีกที่สถานีไฟคลองไทรเห็นไฟเฮดไลท์หน้ารถมาแล้วนะครับ ขบวน 445 ขบวน 445 กำลังเข้าสู่ทางที่ 2 ของสถานีไฟคลองไทรเมื่อขบวน 445 หลบให้ขบวน 40 ไปที่เรียบร้อย ต่อไปขบวน 40 จะวิ่งผ่านสถานีไฟคลองไทร เมื่อขบวน 40 ไปแล้วครับ ถึงตาของขบวน 445 ออกเดินทางกันต่อครับ ท้ายด้วยคลิปขบวน 445 หลีกกับขบวน 40 ที่สถานีรถไฟคลองไทร หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้ครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้า กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ ติดตามกันมาด้วยนะครับ สวัสดีครับ